โผล่เนี่ย ป๊าด
เอ้าจะบีบแตรทำไมอ่ะ
มาแล้ว สวยมาก
สวยมากมา
โอ้ ย
ลอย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 
อลังการเลย
อุ้ยตายยังไม่ตื่น
โอ้โห เพิ่งตื่น
โอ้ยพ่อ
โอ้โห
ต้นละเมอ
เก็บยาวๆไปเลย
โอ้โห คนหล่อ
โอ้โห
สุดๆเลยพ่อ
โคตรใหญ่ หันหน้ามานี่
พ่อมาทางนี้พ่อ
โอ้โห
โอ้ย
ทำไมใหญ่อย่างนี้
พ่อจ๋ามาทางนี้แล้วดีใจจังเลยได้เจอ
ดูหัวเลย พ่อ
ใหญ่เกิน
โอ้ยตาม ลงได้ยัง
แม่ถ่ายไปที่ ถ่ายภาพนิ่งอะแม่
พ่อมาทางนี้
หันมานี่ โอ้โห
เฮ้ยพ่อจ๋า
โคตรใหญ่ ทำไมเจ้าใหญ่อย่างนี้
พ่อหันมาทางนี้ เดินเลาะรุ่นแน่เลย
จะลงนะดิ จะลงไหมเนี่ย
เขาเคยเดินเลาะมาก่อน เดินเลาะสระไปอ่ะ